รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
พี่หน่อยเสร็จหรือยังเนี่ยฮะเช็ดชามอ่ะเช็ดมาชั่วโมงกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
เสร็จพอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
กวาดหน้าร้านให้ฉันก่อนเร็ว กวาดเลย
จ้าจ้าจ้า
เร็ว
โอ้ย
ร้านสะอาดสะอาดลูกค้าจะได้เข้ากวาดตรงนี้ด้วยขยะเนี่ย
ครับครับ
ให้ไว
โอ้ย
พี่หน่อยเร็วอีก
โอ้ย
ไม่ได้ดังใจจริงเลยพี่นะ
โอ้ย เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะสายจ้ะ
พี่หน่อย
อ้าว
กลับมาถึงบ้านแล้วอย่าลืมนะตอนเย็นนะซักผ้าถูบ้านล้างจานทำกับข้าวแล้วก็รถออกไปล้างเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วตอนกลับมาอย่าลืมแวะซื้อหนังสือพิมพ์กับส่งแชร์ให้ฉันด้วย
จ้ะจ้ะ
อ่ะพี่หน่อยไหนบอกจะไปทำงานนะทำไมกลับเร็วจังอะ
พี่ก็ไปแล้วแต่คราวนี้พี่ไปทำงานสายเจ้านายก็ด่าพี่ยกใหญ่เลย
เขาด่าว่าไง
บอกว่าทำไมทำงานสายอย่างเงี้ยไม่ต้องมาทำแล้วไปลงนรกซะ
โอ๊ยแล้วพี่ทำไงอะ
พี่ก็ต้องหานรกมาลงสิ ไม่รู้ว่านรกมันอยู่ที่ไหน ขึ้นได้อ๋อมันอยู่ที่นี่เอง
อ๋อ พี่หน่อยแกคิดว่าบ้านหลังนี้มันเป็นนรกนั่นเหรอ
ประมาณนั้นแหละจ้ะ
แล้วรู้ไหมว่านรกน่ะเขามีอะไร
ไม่รู้หรอกจ้ะแต่รู้ว่าในนรกอ่ะมีเธออยู่
เขามีฉันด้วย
ใช่
มานี่เลยพี่หน่อย
โอ้ยจิกทีละเส้น
มานี่เลยแล้วรู้ไหมว่านรกน่ะเขาทำกันยังไง
ไม่รู้จ้ะ
ถ้าอยากรู้ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
โอ้ย โอ้
นรกน่ะทรมานกันแบบ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
สดชื่นจริงๆ อากาศยามเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นเนี่ย ยามเช้าอย่างเดียวสิ บ้าแล้ว เป็นแม่ค้าก็ต้องตื่นก่อนไก่ สมน้ำหน้าไก่อยากนอนดึกตื่นไม่ทันเราเฮ้ยแม่ค้าก็ต้องรีบขายของนะ แล้วร้านเราอยู่ไหนเนี่ยตาบอดด้วยเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอ้ย ชีวิตไม่น่ามีความรักเลยเพราะว่าความรักทำให้คนตาบอด พอผิดหวังจากความรัก ก็เลยร้องไห้จนตาบอดความรักทำให้คนตาบอดจริงๆอ่ะถ้าอย่างนั้นคนใส่แว่นดำ ขายลอตเตอรี่ก็มีความรักกันสิตาเขาบอดนี่นะ เฮ้ยไม่ใช่มันคนละอย่างกัน
นี่นายจ๋า
จ๋า
ฉันอยากจะรู้ว่าถนนเส้นนี้มันไปไหนเหรอจ๊ะ
ไอ้ถนนเส้นนี้ไม่ไปไหนหรอกว่าแต่แกจะไปไหน
ฉันจะไปร้านขายยาที่ใหญ่ที่สุดในเนี้ย
อ๋อร้านขายยาใช่ไหม ร้านขายยานะเดินตรงไปนะ
จ้ะ
พอเจอต้นโพแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปสักพักนะเจอต้นไทรแล้วก็เลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาจะเจอกระท่อมหลังนึงมียายแก่ๆอยู่แล้วถามยายแก่ๆว่าร้านขายยาไปทางไหนยายแก่ๆจะบอกท่านว่าท่านเลยมาแล้ว
จ้ะ
ก็คือร้านขายยาเนี่ยมันอยู่ระหว่างต้นโพกับต้นไทรอยู่ตรงกลางพอดีเลย
อ๋ออยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ไปอยู่ตรงนู้นแหละไป
ขอบคุณมากนะ
เย้เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
อะไรของแกเนี่ย
ขอโทษค่ะนี่ใส่น้ำหอมยี่ห้ออะไรกลิ่นเหมือนมาหาหิงเลยค่ะ
ก็เพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกมา
คือฉันใช้จมูกเพราะว่าตาไม่เห็นค่ะตาบอด
เดี๋ยวที่สุดเลยนะ
บอดจริงๆค่ะมองอะไรไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นเลยนะ
จ้า เล่นอะไรเนี่ย
เอ้าทำไมเห็นนิ้วอ่ะ
โอ้ยอีฉันตาบอดแต่มีของมาทดแทนคือถึงตาจะบอดแต่จมูกก็ดีค่ะ
ตาบอดแต่จมูกได้กลิ่น
ได้กลิ่นใช้จมูกเอา
อะไรเข้าใกล้นี่รู้เลยใช่ไหม
รู้เพราะจมูกนี่แหละ
จมูกไวมากใช่ไหม
ค่ะ
จ้านั้นลองนะ
โอ้ยมาทิ่มตาทำไม บอดจริงๆค่ะ
อ๋อ
ทีแรกไม่บอดหรอกพอมองไม่เห็นปุ๊บบอดเลย
น่าสงสารเนาะ
อยู่สองคนก็ลูกสาวค่ะชีวิตน่าสงสาร วันนั้นลูกสาวไม่อยู่อยู่คนเดียวไอ้ตาก็บอดหิวเดินสเปะสปาไปหาของกิน ไปเจอขันเม็ดแมงลักเขาก็ดื่มเม็ดแมงลักไม่หมดขันเลย ก็มารู้ทีหลังไม่ใช่เม็ดแมงลักหรอก
อะไรอ่ะ
ลูกน้ำ
รู้เลยพอดื่มลูกน้ำไปพอตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมพอไอหรือจามยุงบินว่อนเลยใช่ไหม
จ้ะ รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้เห็นเขาเล่นกันเยอะแล้วมุกเนี้ย
เอาว่าชวนเล่นทำไมจะเอาอะไรล่ะขา
เธอจะมาซื้อเครื่องเทศ
อ๋อเครื่องเทศ มาถูกที่แล้วค่ะคุณขาเครื่องเทศที่นี่มาจากประเทศไทยเครื่องเทศอย่างดีค่ะ
จ้า
เอาตาดีๆทำไมเธอสร้างอย่างนี้นะคะคุณ นี่ค่ะ
ครับนี่คือเครื่องเทศ จะบ้าไงเนี่ย
เอาเครื่องสำหรับพระเทศค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
มีทั้งตาลปัตรมีหรือว่าจะเอาธรรมาสน์หรือว่าจะเอาอาสนะกระโถนไหมหรือคนเทศก็มีด้วย
สาธุ จะบ้าไง
เอามา
ฉันน่ะ คนฮินดูไม่ได้นับถือพุทธเข้าใจไหม
อ๋อคนละเทศเหรอ
คนละประเทศ
งั้นเอามะเขือเทศไหมมะขามเทศ
ไม่เอาขี้เกียจไหว้
เอาทำไมต้องไหว้อะ
เอาพระเทศยังไหว้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ มะขามเทศต้องไหว้
เอากระโถนก็แล้วกันกระโถนนะ
เอากระโถนใช่ไหม
ได้
กระโถน10 รูปีค่ะ
เนี่ยนะ10 รูปี
ค่ะ เจริญเจริญนะคะคุณ
อ้าว 10 รูปีปึ๊บ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิคะคุณฉันตาบอดจะหลอกลวงกันนะคะโกงหรือไงนี่มัน5 รูปีค่ะ
อ่ะ5 รูปี
ก็บอกแล้วจมูกดีสัมผัสได้
โอ้โห รู้จริงไหม
เอารู้จริงสิ
สัมผัสได้ทุกอย่างเหรอ
10 รูปีให้มา5 รูปีได้ไงอย่ามาหลอกคนตาบอด
โอ้โห สุดยอดมากแล้วค่าเงินรูปีรู้ไหม
รู้หมดสิคะ
ขอทดสอบเลยนะอย่าง1 รูปีเท่ากับเท่าไหร่
1 รูปีเท่ากับ12 รูเดือน
แล้ว1 รูเดือนน่ะ
1 รูเดือนเท่ากับ30 รูวัน
30 รูวัน
30 รูวันเท่ากับ40 รูป้า
40 รูป้า
40 รูป้าเท่ากับ5 รูปู
5 รูปู
เท่ากับ2 รูจิงหรีดเฮ้ย ถามเลยนักหนารู้แค่นี้
ขาดเท่าไหร่นะ
5 รูปี
5 รูปีนะนี่นะ5 รูปีครบนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ เรามาซื้อใหม่นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สลัมมานะอบังจะมาบอกให้ เหนื่อยเหนื่อยจังเดินทางแล้วก็มาแสนไกลให้เลวังการูไหมว่ามาทำอะไร โอ้
เฮ้ย
ยตกใจหมดเลยอุ้ย
แหม มาแต่เช้าในวันนี้ เรามาซิง
รู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นรามาสิงห์เมื่อกี้
แหมทำไมจะไม่รู้เรามากลิ่นเหม็นขนาดนี้
นี่ก็เพิ่งกลับจากเมืองไทยไปหาพี่น้องกันมีน้องชายอยู่โน่น
เหรอ เหรอ
ฉันรามาสิงห์มีน้องชายชื่อรามอินทราอยู่แถวสวนสยามนู่นแหละ
อ๋อ คนที่ไหนชื่อรามิทา
รักนะ
เนี่ย
ตาบอดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างอื่นไม่บอด
นี่ฉันไม่กลัวหรอก ตานี้บอดเนี่ยตาอื่นฉันแก้ตัวใหม่
โอ้ยมันไม่ใช่การพนันแล้วจ้า ขอเชิญจ้าพี่น้องทั้งหลายจ้าเชิญจ้าวันนี้การแสดงจะเริ่มขึ้นแล้วเป็นการเป่าปีเรียกงูอสรพิษร้ายจะโผล่หัวขึ้นมาให้ท่านได้ดูกันขอเชิญจ้าขอเชิญจ้า โอ้สวัสดีจ้านายจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าร้องวงเข้ามาเลยจ้าร้องวงเข้ามา ตอนนั้นละเป่าปีเรียกงูแต่วันนี้ไปเมืองไทยมาไปได้ครุยมาทีนี้จะเป่าคุยเรียกงูกันบ้างนะครับ
แหม ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
อ๋ออยากดูเหรอ5 รูปี5 รูปีจ่ายมาเลยครับ นี่เนี่ย
เท่าไหรนะ
นี่ 5 รูปี เฮ้ย พยายามโยนเบาๆเกรงใจหม้อมันมั่งมันหนวกหู
โทษที
นี่รู้ไหมหม้อมันหนวกหูเพราะว่าหม้อมันก็มีหู
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
ใส่ไปใส่ไป5 รูปี5 รูปี อาจารย์ โอ้ดีมากให้ตาบอดโยนไงเห็นเนี่ย
อ๋อฉันฟังกลิ่นเอา
อ๋อฟังกินนะจ๊ะ
เขามีแต่ดมกิน
จ้ะอาดูนะจ๊ะนี่ได้ครุยมาไปเมืองไทยมาไปได้ครุยมาจาก
นี่
เพื่อนกันไอ้ขวัญไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญมีคุยด้วยเหรอ
ไอ้ขวัญไปคุยขวัญเรียมไม่เคยดูเหรอ <laughs> ดูนะดูนะ
ฉันอยากฟังงูเหมือนกัน
อย่า จะเป่าครุยเรียกงูให้ดูไม่ใช่จะให้ฟัง
ตาไม่ดีอ่ะ
ฟังครุยกันแล้วกัน เดี๋ยวยังอุดรูไม่หมดเลย ยังอุดรูไม่หมดเลยดังแล้ว
เอ๊
แม่ครุยเมืองไทยนี่มันดีจริงๆครุยเมืองไทยเนี่ยรูมันเยอะรู้ไหมเขาทำไมถึงรูเยอะ
เพราะอะไร
เพราะคนไทยเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเจาะรูไว้เยอะๆจะได้แอบดู
เฮ้ย เนี่ยคลุยไม่ใช่ห้องน้ำ โอ้โหเสียงคุยไอ้ขวัญ
เฮ้ยเอาแล้ว
เสียงคุยไอ้ขวัญด้วย
อกพี่กัดน้องรอน้องที่คลองหกอะไรนะ
ของแสนแสบ
เราจะ
ร้องมั่วว่าของหก นึกจะร้องก็ร้องนึกจะเล่นก็เล่น ขึ้นยังขึ้นยังงูขึ้นยัง
ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยาก ทำไมอ่ะ ฮะ
สงสัยงูมันหลับจ้าเมื่อคืนนี้
ที่ลงไปควานนี่งูมันพันกันใช่ไหม
จ้าจ้าอ้าว ระวังนะ เดี๋ยว ไหนกลัวงูหรือเปล่ากลัวงูเห่าไหม
ฮะ กลัว
อ๋ออีฉันไม่กลัวงูเห่าแล้วฉันกลัวงูกัด งูเห่ามันไม่น่ากลัวงูกัดน่ากลัว
อ๋อ งูเห่ามันไม่กัดหรอกเขาเรียกงูเห่าใบตองแห้ง
ใช่ จ้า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 
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เป็นไงนะ
นี่คือ นี่ มาแล้วจ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
มันยังไงอะ
นี่มันหางงูเนี่ย
เอาหางขึ้นเหรอ
เอา
ธรรมดาก็ต้องเอาหัวขึ้นสิคะ
ขอโทษนะจ้าวันนี้คือว่า เด็กมันมัดผิดจ้า มัดยังไงวะ
ต้องเอาทางนี้เป่านี่
ต้องเอางี้เป่า
นี่
มา
ขึ้นเฉพาะงูดิแต่ข้องไม่ต้อง
โอ้ ถ้าว่าคาถามันแรงก็คือปีอันนี้มันแรงไปหน่อยมันเป่ามานานแล้วก็มันขลังนี่ขึ้นทั้งตะข้องเลยจ้า
โอ้โห คาถาขลังคาถาขลังหรือเอ็นแกเหนียวเนี่ย
อย่าไปบอกมันสิ เฮ้ย ดึง
อุ๊ย
จับ เหยียบก่อนโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขก่อนแก้ไข
อะไร
ทำไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ดูดพิษ
เป็นไงอ่ะ
สบายงูพิษกัดนี่ต้องดูดพิษออกนะจ๊ะนายจ๋า
อ๋อนี่ดูด
ไม่งั้นแล้วพิษมันจะแล่นเข้าสู่หัวใจ
นี่ดูดพิษเหรอ
ดูดพิษจ้า
ขอได้ไหม
จะเอาเหรอเอาไปเลยเอาไปเลย
ใช่ ไม่เปิดโดนงูกัดไง
เผื่อโดนงูกัดช่วยชีวิตได้ดูดได้จ้า
จะได้ไหม จะได้ดูดพิษได้ไง
จ้าจ้าจ้า
ไหนของงูด้วย
เอาจะ เอางูไปทำไม
อ้าวก็เผื่อไม่มีงูที่บ้านกัดไงจะได้เอางูนี่กัดไงจะได้ดูดพิษได้
โอ้โห
ไปหางูเอาเองไป
นี่ จะโดนงูกัดไม่ลงทุนเลยไง
หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าขอบคุณมากขอบคุณนะจ้านายจ๋าได้เงินเยอะๆแบบนี้นะฉันก็จะไปเอาซื้อของมาให้เธอนะจ้า
แหม
วันนี้ฉันก็ซื้อของชอบมาให้ด้วย
มีของชอบด้วย
มีของชอบของเธอด้วยนะจ๊ะ
รู้หรือเปล่าว่าจะชอบอะไร
เธอน่ะชอบโรตีทำไมจะไม่รู้เพราะว่าคนมีใจต่อกันนะมันก็ต้องรู้ว่าคนอีกคนหนึ่งชอบอะไรของฝากนะของฝาก
ขอบใจจ้ารามาสิง
โรตี โรตีจ้าโรตี
จริงๆแล้วไม่ต้องลำบากซื้อมาฝากก็ได้
นี่ยื่นมือมายื่นมือมา
โรตีนะ
นี่
โรตี
โรตี ยื่นมาอีกมือยื่นมาอีกมือ
จ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำอะไรเนี่ยบ้าเลย
ของฝากไง
ของฝากอะไรไหนบอกโรตี
โรตี
อ้าวโรตีไง
เนี่ยโลอันเนี้ยตี
โอ้ยจะบ้าอะไรเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเรียกกิโล อันเนี้ยฟาด กิโลฟาดบ้าเลย
กูเรียก ตีอย่าไปเรียกกี่พี่เอาโลอย่างเดียว
เนี่ยเอานะแก
แหมหรอก
เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเล่นของเจ็บๆแล้วบอกว่ารัก
รักสิจ้ะเราเมื่อไหร่จะยอมแต่งงานกับฉันรักเธอมานานแล้วเราขายของอยู่ใกล้กันฉันดูเธอเนี่ยนะฉันรักเธอ
นี่รามาสิงเลิกต่อใหญ่ฉันได้แล้ว ฉันไม่อยากมีความรักฉันเคยมีความรักมาแล้วมันช้ำใจแกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
โอ้ ไอ้ผู้ชายคนไหนที่มันทำเธอช้ำใจฮะมันทำให้เธอรักแล้วมาหักอกเธอบอกฉันบอกฉัน
เนี่ยไม่ต้องมาพูดถึงเขาหรอก
นะ
แล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันด้วย
อ้าว
ไปไกลๆขายของ
โอ้ ถ้าจะรับรักเมื่อไหร่ก็บอกนะจ๊ะ
เนี่ยไม่ต้องมายุ่ง
รามาสิงห์นะรอได้เสมอ
เบื่อจริง
นานๆมาเดินตลาดทีแจกันสวยนี่
สวยจ้า
เท่าไหร่ครับคุณป้า
อ๋อ20 รูปีค่ะ
20 รูปีของใหม่หรือของเก่า
อ๋อเป็นของเก่าค่ะของเก่า
ของเก่าก็ย่อมมีราคาไม่แพงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยไอ้คัน
เอาทำไมทำไม่ได้คะ
นี่มาทำอย่างนี้ได้ยังไงของเสียหายหมดคนเขาทำมาหากิน้
ตายแล ว
มีอะไรไหมล่ะ
ก็มาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ไอ้พวกแกมันพวกดื้อด้านไง
ด้วย
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของเจ้านายฉัน เจ้านายฉันต้องการที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพวกแกรีบไปซะ
ขอร้องเถอะค่ะคุณใบนาด
ใบคาน คนบ้าอะไรชื่อใบหนาด
คุณใบขาดขอร้องอย่าไล่พวกเราเลยเราไม่มีที่ไป
นี่
ฉันถามแกดีๆว่าแก
จริงๆ
เอง
จะไปไหม
มาทำอย่างเงี้ย
ไม่มีที่ไป
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้
นี่ก็
โอ้
ยังไง
ตาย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 
ย แทนที่จะซ่อมได้ก็ซ่อมไม่ได้แตกนี่แล้วนี่มาทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมฉันจะทำ
เรายอมไม่ได้ไอ้พวกใจร้ายไม่เห็นใจคนจน
ใจดำ
ไอ้พวกเห็นแก่ตัว ทำลายข้าวของเขาหมด ของแบบเนี้ยทำลายได้ยังไงไอ้พวกใจร้ายไอ้พวกใจร้าย